สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเลือกซื้อรถดีๆ จากช่องทางของเราครับ วันนี้เฮียนัทกลับมาอีกแล้วกับรถดีรถบ้านคัดสรรราคาถูก ส่งทั่วไทยถึงหน้าบ้าน วันนี้ครับ Mazda 2 ตัว Elegance สวยๆ น่าสนใจครับ เลขไมล์แท้ 130,000 กว่ากิโล คันนี้ปี 11 แท้ครับ รถเดิมๆ แม็กเดิมๆ ยางเต็มๆ ช่วงล่าง firm เกียร์ดีมากๆครับ รถรุ่นนี้ผมบอกเลยครับว่าผมเคยขับ เคยใช้มาหลายสิบปีแล้ว รับรองใช้ดีอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันด้วย ตัวนี้สวยๆเลยเบาะภายนอกภายในนี่งามกริบๆเลยนะครับ โอ้โหครับที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองรถบ้านที่คัดสรรในราคาสุดว้าว วันนี้ตัดสดในราคา 169,000 บาท จัดไฟแนนซ์เครดิตดีก็ฟรีดาวน์เลยนะครับเบาะภายในงามมากๆเพื่อนๆ โอ้โห คันนี้ต้องบอกว่ารีบจัดครับ ถูกจริงๆ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกครับ 169,000 บาท อยู่นนทบุรี ใครอยู่ใกล้กรุงเทพนนทบุรี มาดูครับ มาทดลองขับแล้วจองกลับบ้านเลย ส่วนต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้เลย คุณพร้อมตอนไหน ทีมงานไลฟ์สดวิดีโอคอลให้ดูเต็มอิ่มเลย จะดูทุกซอกทุกมุมใต้รถ ล้อซุ้มน็อตตรงไหนดูได้หมดครับ ที่นี่เราเปิดใจ1,000,000%ครับ กับรถดีๆ เลือกสรรให้ รวมถึงการรับประกันหลังการขายให้อีกด้วย สนใจโทรมาเลยครับด่วนๆ ขอคนพร้อมกับคันนี้ 0885845375 ไม่ว่าท่านจะอยู่ไหนออกรถคันนี้ได้ง่ายๆ แน่นอนครับ